ครับต้อนรับกลับเข้าสู่สปอร์ตปังๆครับและนี่คือช่วงรู้ไปหมดครับ
ครับ
วันนี้ครับเป็นวันแรกของการแข่งขันกีฬาจักรยานทางไกล Tour de France
อืม
นะครับผมซึ่ง Tour de France เนี่ยเป็นกีฬาจักรยานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว
ใช่แล้วคือได้ยินชื่อมายาวนานเอาจริงๆคือตั้งแต่พอจำความได้อะ
นะครับผม ครับ
ทั้งๆที่ตัวเองอะยังไม่ได้เริ่มขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ออกกำลังกายด้วยวิธีการขี่จักรยานก็ได้ยินชื่อการแข่งขัน Tour de France แล้วอะ
Tour de France Tour de France ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ว่ารู้ว่าเฮ้ยชื่อมันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์ของจักรยานแหละที่เขาแข่งกัน
ใช่ ใช่
แต่นี่คือ Tour de France เนี่ยคือ Tour de France
อ่า
คือฝรั่งเศสแต่ออกเสียงแบบแบบฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ ใช่เป็น Tour de France ใช่
ก็คือ Tour de France นะครับซึ่ง จัดขึ้นวันนี้วันแรกนะครับผมแล้วก็จะสิ้นสุดวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่ถึงนี้นะครับผมรวมทั้งสิ้นเนี่ยยี่สิบสามวันด้วยกันนะครับซึ่งจะปั่น แข่งขันกันยี่สิบเอ็ดวัน
อืม
และได้หยุดเพียงแค่สองวันเท่านั้น
โอ้โหยาวนานเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
คือการแข่งขันเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมดค่ะ ยี่สิบเอ็ด stage ด้วยกัน
ครับ
รวมระยะทางก็คือ สามพันสามร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรอะกัน
เยอะมาก
เหนื่อยอะฟังแล้วเหนื่อยแทน
เดือด ฟังแล้วท้อ
เออแบบ สามพัน กว่าโลนะคะ
ครับผม
ซึ่งแต่ละ stage อะมีความยากแล้วก็มีความง่ายนะคะ ไม่ได้แค่แบบปั่นง่ายๆเส้นทางตรงอย่างเดียวด้วย
ครับ
ตั้งแต่มีแบบปั่นที่ราบปกติและปั่นขึ้นภูเขาระดับกลาง รวมไปถึงปั่นขึ้นภูเขาระดับสูงอะ
ยิ่งชันมากก็ต้องเหนื่อยมากใช้กำลังขามาก
พี่ไม่เคยปั่นได้เลยรู้ป่ะขึ้นแบบเขาชันๆอะ
จักรยานพี่มีกี่เกียร์
อุ้ยจำไม่ได้เลยอะปั่นตั้งแต่ปี
คือ
สองพันสิบสี่อะ
โหนานเหมือนกันเนาะ
นานแล้ว
นะครับซึ่งครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยแปดแล้ว
ค่ะ
นะครับผมก็ ครั้งแรกเนี่ยจัดเมื่อปีหนึ่งเก้า ศูนย์สามด้วยกัน
ค่ะ
ก็ถือว่ายาวนานนะครับผมกับการจัดการแข่งขัน จักรยาน Tour de France นะครับผมซึ่งปีนี้นะครับผม stage แรกครับเริ่มกันที่เมืองเบรสนะครับตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของฝรั่งเศสครับ
อืม
แล้วก็จากนั้นเนี่ยจะไป จบอยู่ที่ stage ยี่สิบเอ็ดนะครับที่
ชองเซลิเซ
ถนนชองซิลิเซ่ที่ปารีสนั่นเองนะครับผมก็ระยะทางเฉลี่ยนะครับต่อวันนะครับคือหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อหนึ่ง
่ อืม ค่ะ
stage ก็คือกรุงเทพพัทยานั่นแหละ stage หนึ่งอ่ะ
แล้วเราต้องปั่นอย่างเงี้ยคือติดกันมีเวลาพักแค่สองวันในยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ดวัน
ก็เท่ากับว่ากรุงเทพพัทยาพัทยากรุงเทพกรุงเทพพัทยาพัทยากรุงเทพ
นะครับ สุดยอด
โอ้โห
ไม่แต่ผมว่าเขาน่าจะมีคือบรรยากาศมันสวยงามแหละเนาะ
ด้วยแหละแต่มันก็คือการแข่งขันไงเราก็ต้องแบบวิตามมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ถูกต้อง
โอ้โหหนักเหมือนกันนะคะและทีนี้ค่ะในเรื่องของเราที่พูดเกริ่นเอาไว้ก็คือเรื่องของการโกนขนหน้าแข้งอูปิดขนหน้าแข้งก่อนลืมโกนถ้าเกิดว่า
อ่ะ เออ อ้าวคุณนี่ไม่ได้เป็นนักปั่นนะเนี่ย
ไม่ได้เป็นนักปั่นเป็นนักวิ่งนักวิ่งขนไม่รู้เหมือนกันว่ามีผลหรือเปล่าไม่ค่อยได้โกนคือถ้าเกิดว่าสังเกตดูนะคะขาของนักปั่นจักรยานระดับโลกเนี่ยจะนวลเนียนค่ะคุณผู้ชม
โอเคโอเคโอเค อืม
คือไม่มีขนหน้าแข้งเลยเพราะว่าการโกนขนหน้าแข้งของนักปั่นจักรยานมืออาชีพเนี่ยเขาทำติดต่อกันมาเป็นเวลาร้อยกว่าปีแล้วนะคะ
ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันต่อเนื่องมาเลย
ใช่
นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเป็นการช่วยลดแรงต้านของลมที่ปะทะมาด้วย
อืม
เวลาที่เราปั่นได้ใช้ความเร็วเนี่ยนะฮะการที่ลมมาสัมผัสหน้าแข้งเนี่ย
มันน่าจะแค่เสี้ยวเองไหม
แรงเสียดทานเนี่ยมันช่วยให้เสี้ยววินาทีเนี่ยก็มีผลต่อการแพ้ชนะนะครับ
เป็นที่หนึ่งที่สองได้แล้วอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับผมซึ่งถ้าเรามองในแง่ในแง่จิตวิทยานะครับผมการโกนขนเนี่ยก็ช่วยให้ร่างกายเรารู้สึกว่าเราตัวเราเบามากขึ้น
อ๋อ
นะครับผมทำให้เรามีความแบบคล่องแคล่วแล้วก็แรงเสียดทานปะทะลมมันน้อยลง
อืม
ครับผม
นะคะนอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่านักปั่นจักรยานเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาโกนขนหน้าแข้งแล้วใช่ไหมคะหรือว่าขนที่ตัวในบางส่วนอย่างเงี้ยเวลาเขาประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยค่ะเวลาทำแผลเขา
ซึ่งบ่อยมาก
บ่อยมาก
พวกนักปั่นนี่คือเกี่ยวกันแทบทุกสนาม
เหมือนที่คุณเพิ่งล้มมาซึ่งเขาก็จะบอกนะคะว่าการทำแผลสำหรับนักปั่นที่โกนขนหน้าแข้งอ่ะถ้ามันไม่มีขนมันจะง่าย
ครับ ครับ
เวลาทำแผลมันจะไม่มีขนมาบังบดบังหรือว่าติดพลาสเตอร์มันก็จะไม่ดึงและติดขนออกมาอะไรแบบนี้
อ่า ใช่ครับผมแล้วก็ทุกครั้งหลังจากแข่งเสร็จนะครับหรือว่าซ้อมเสร็จเนี่ยนักปั่นก็จะชอบนวดขากัน
ค่ะ
เวลาที่ไม่มีขนมารบกวนเนี่ยจะทำให้การนวดมันแบบสบายมากขึ้นสะดวกมากขึ้น
อ
นะครับผืม
มซึ่งเขาทำแบบนี้กันมาแบบสืบทอดเป็นร้อยปีแล้วเนาะ
ใช่ครับซึ่งคนที่แข่งขันในแต่ละรายการถ้าแข่งขันจริงจังนะครับผมเราต้องมีการโกนขนหน้าแข้งทุกสนาม
ค่ะ
ถ้าใครไม่โกนนะครับผมถือว่าไม่ให้เกียรติการแข่งขัน
อืม โอ้โห
แล้วก็ไม่เคารพในธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดมากว่าเป็นร้อยปีโอ้โหอันนี้เขาซีเรียสมากนะ
ใช่ ซีเรียสมากจริงๆนะคะเพราะว่ามันเคยมีการศึกษาออกมาเลยนะคะจัดทำค่ะโดยจักรยานยี่ห้อ
นะครับ
Specialized ค่ะ
อืม
พบว่าการปั่นจักรยานระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตรของนักปั่นจักรยาน หก คน
ครับ
ที่ไม่มีขนหน้าแข้งเนี่ยทำเวลาได้เร็วกว่าตอนมีขนหน้าแข้งถึง แปดสิบสอง ไปจนถึง ห้าสิบ วินาที
ก็ประมาณแบบประมาณเจ็ดสิบวิอะเร็วกว่า
ก็เรียกว่าตีเป็นนาทีได้เลยอะค่ะก็คือเฉลี่ยแล้วเนี่ยการที่ไม่มีขนหน้าแข้งอะ
นาที นาทีครึ่งสิประมาณนาทีครึ่ง
ใช่ประมาณนาทีถึงหนึ่ง
อ่า
ถึงนาทีครึ่ง
ใช่ครับ
ประมาณนั้นก็คือการที่ไม่มีขนหน้าแข้งเนี่ยสามารถลดเวลาได้ประมาณนาทีหนึ่งอะ
โอ้โห
ถ้าเฉลี่ยแล้วอะ
ใช่
ก็ก็ก็เยอะนะ
ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะนะ
สำหรับคนที่แบบแข่งกันเพื่อเอาชนะอะเนาะ
ครับผมเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะปั่นให้เร็วขึ้นก็อย่าลืมนะครับไปโกนขนหน้าแข้งซะ
ค่ะฮะ
นะครับแล้วก็คนที่แข่งจริงจังก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเนาะของคนที่เขาปั่นมาเป็นร้อยๆปีแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมใครที่อยากจะปั่นจักรยานให้เร็วขึ้นลองดูครับลองโกนขนหน้าแข้งดู แล้วดูสถิติว่ามันเร็วขึ้นไหม
เอออันนี้อาจจะได้ความภูมิใจของตัวเองถ้าคุณไม่ได้แข่งนะคะ
ใช่ใช่ อ่า
ลองดูดิว่าเออมันเร็วขึ้นจริงไหมลองพิสูจน์กับตัวเองดูก็ได้ค่ะ
ครับผม
อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวต้องไปพักกันก่อน
ครับ
ช่วงหน้านะคะมาพบกับเรื่องดังปังๆว่าสามีเล่นกีฬาแล้วทำไมภรรยาถึงมีความสุขสักครู่ค่ะ
อืม